สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมาดู TikTok กันนะ อันนี้พี่ขอไม่เล่นนะทีนี้ อาจจะไปดูช่องพี่กัน มันมีดูช่องนะแป๊บนึงนะเอาลงแบบ ช่องพี่ TikTok
กราบสวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับเก๊มาอยู่กับพี่และสิเคยวันนี้
นี่เห็นตรงนี้ไหม
ก็ จะมาดู
มีขยายให้ดูในช่องพี่
พี่ฮาร์ล็อกเกอร์นั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันฟังเพลง
นะที่ช่องพี่ ขยายให้ดู
นี่พี่จะร้องเพลงนะ พี่พูดไหลเอา พี่พูดยายพูดยายใช่ไหม มีใจเคยเล่นดีใจ
ดูนี่เย็นเย็นดูพูดดูคนอื่น เดินเลย ใจเย็นต้นในนองเป็นรอ ลืมตามาพบความเป็นจริงหลังกายถึงเหมือนดูชิวชิว สูดดมเข้าไปถึงกลิ่นอายเรียกพบจิตใจและกาย ที่ทำเป็นมนุษย์ให้ฉันไม่พัก ที่ฟื้นที่ใจแต่ให้ฉันไม่พักฉันไม่ฟ้าไฟแพ้ฉันไม่แพ้แต่ก็ไม่ให้เพื่อนนะ
กราบสวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับเก๊
มาเราเดี๋ยวเราไปต่อกัน
มาอยู่กับพี่
เราจะซื้อ นี่นะแค่ที่ ไม่ใช่นะ มา เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูกัน ว่าขอแป๊บนึงนะ ก็ผมตรงนี้ เลข ไปที่ตรงนี้เลย ไปที่ตรงนี้แล้วเราก็จะมามีรูป ที่เรามีมากมาย ให้เราเลือกรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจเรา จะเลือกเป็นรูปแมวก็ได้หรือรูปอะไรก็ได้ ถ้าเราไม่ชอบเพลงเราไปที่ตรง ไปที่ตรงนี้ เราไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีรูปตรงนี้ขึ้นทุกคนดู จะมีรูป มันจะมีตรงนี้รูปพี่ขึ้น รูปนี้พี่ขึ้นนะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปกดยืนยัน พอกดเสร็จแล้วโอ้ย เรากดตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้
กับพี่และสิเคยวันนี้พี่ก็
ของพลอย โอเค ไวจ้า นี่ช่องนี้ที่พี่กดลิงก์นี้ไปแล้ว นี่อันนี้ช่องนี้ก็กดไปแล้วเหมือนกัน เห็นไหม มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่กดไปเรียบร้อย